SAN Danchou สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ในหน้าเพจหลักของ Genshin Impact ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมีอัปเดตมาเกี่ยวกับการ test Zhongli แล้วเขาก็ได้ scope ปัญหามา สาม จุดที่ player รู้สึกว่ามันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ในฐานะของตัวละคร ห้า ดาว ก็คือปัญหาแรก Zhongli เนี่ยไม่สามารถเป็น support ได้เลยใน co-op ปัญหาที่ สอง ก็คือไอ้พวก Resonance หรือ เอ โอ อี ไอ้พวกการทำ damage เนี่ยครับ มันทำได้ไม่ดีเท่ากับ character คนอื่นๆเลยในธาตุหินด้วยกัน ก็คือทำให้เขาเนี่ยแทบจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาเป็น ห้า ดาวเลย ถ้าเกิดทำได้แค่นี้ กับอย่างที่ สาม ก็คือ แม้แต่ใน Single Player Mode เนี่ย ตัว Zhongli เองก็ไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพได้เต็มที่ถ้าไม่เอา Geo คนอื่นไปด้วย หรือถ้าไม่จัดหิน สอง ขึ้นไปเนี่ย คือการ Resonance ที่เบามากของ Zhongli ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆต่อทีมเลย หรือแม้แต่ Physical Damage ของเขาเองเนี่ย ก็ดูจะปั้นยากแล้วก็ทำให้เขาเสียพวกโล่พวกอะไรไปด้วย ถ้าเกิดเราจะ build attack นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆ ที่เขาเอามาใช้ปรับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการปรับเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายกับครั้งก่อนเลย แต่ว่ามีบางอย่างที่เพิ่มเข้ามา โดยผมจะสรุปสั้นๆเลยนะกันนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างแรกเลยก็คือการกด E ค้างของ Zhongli หรือว่ากดปล่อยโล่นะครับ เมื่อ character ถูกปกป้องโดย Jade Shield ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้น จะโดน debuff ป้องกันธาตุและป้องกัน physical ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกไม่สามารถ stack ได้ ก็คือเขาเพิ่ม debuff เข้าไปให้กับโล่ของ Zhongli ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องโจมตีโดนด้วย เอ โอ อี ของเขานะครับ แค่แค่อยู่ character อยู่ใต้โล่นี้เราเดินเข้าไปใกล้ๆ หรือว่ามีศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยอย่างที่เห็นก็จะเห็นว่าเมื่อมันอยู่ไกลๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดศัตรูเข้าใกล้ไอ Jade Shield เมื่อไหร่เนี่ยจะโดน debuff ลดความต้านธาตุและความต้านทาน physical ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีครับ ซึ่งอันนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่มันก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับคนที่ไม่ได้กดหา Zhongli เพราะตอนนั้นมันไม่ได้มี debuff ไง ไอ้ debuff เนี่ยมันมันถือว่าดีมากๆนะ แต่คำว่า effect not stack นี่น่าจะหมายความว่ามันไป stack กับพวก super conduct หรือว่าพวก artifact set ลมไม่ได้มั้งครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกทีนะครับ ผมไม่มั่นใจ โดยตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากที่เห็นว่าอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นโหมด co-op ถ้าเกิด Zhongli เนี่ยเดินเข้ามาก็คือเดินเข้ามาแทงเองนั่นแหละครับ แล้วก็ให้เพื่อนสนับสนุนอยู่รอบๆ จะเห็นว่าตัวศัตรูเนี่ยโดน debuff ทำให้ทำ damage จากธาตุเนี่ยหรือว่าทำ damage ใดๆก็ตามเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องประสาน reaction หรืออะไรเลย แค่มีตัวโล่ของ Zhongli อยู่ ก็ทำ debuff ได้แล้ว แล้วที่เขาไม่ให้ stack ได้เนี่ย ก็น่าจะเพราะว่าถ้าใครปลด Zhongli ซี สอง มาแล้วทุกคน มีโล่หมดเนี่ยมันก็คงจะเกินไปหน่อยถ้าเกิดเราจะ debuff แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ใช่ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะปรับตามนี้ยังไงเราก็ยังต้องดูกันต่อไป โดยสรุปอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาปรับโดยรวมแล้วก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงไอ้ครั้งก่อนด้วยก็คือโล่ของ Zhongli เนี่ยหรือว่าโล่หินของตัวละครหินนะครับ จะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Physical Damage กับ Elemental Damage Absorption ก็คือมีต้านธาตุแล้วก็ต้าน Physical หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่เหมือนเดิม เขาแค่เพิ่มตรงนี้เข้าไปครับ เขาเพิ่ม debuff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุและ Physical ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง Zhongli หรือคนที่มีโล่ของ Zhongli นะครับ ในโหมด Co-op ส่วนที่เหลือเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยครับ โดยคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะ ในความรู้สึกจริงๆของผมตอนนี้อ่าตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า Zhongli เนี่ย role ของเขาคืออะไรกันแน่นะครับ <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าทีแรกเนี่ยคือเขาถูกปูมาเป็นแท้งก็นึกว่าถ้าจะเสริมเนี่ยก็ไปเสริมพวกโล่หรือว่าอะไรที่ที่มันที่มันค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดในเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าพวกเราผู้เล่นนะครับ feedback แล้วก็ต้องการให้ตัวเขาเนี่ยเล่นได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ทำ damage ได้มากขึ้นทำให้เหมือนเขาไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่ตรงไหน แล้วเพื่อที่จะรักษาสมดุลของเกมเอาไว้เนี่ยเขาก็เลยทำเป็นให้ debuff ตรงนี้มาครับ ซึ่งถามว่ามันทำให้เขาดีพอที่จะเป็น ห้า ดาวไหมก็ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับ คือเราไม่ต้องประสานธาตุหรืออะไรเลยครับ เราก็จะได้ debuff เฉยๆเลยแค่มีโล่ แต่ไอเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดอยู่ดี เพราะถึงโล่จะกันอะไรอะไรเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องใส่ healer ในทีมอยู่ดี คือผมเข้าใจนะว่าเขาอยากจะขาย ซี หก ของ Zhongli แต่ตอนนี้ตู้ก็ออกไปแล้ว ยังไงความหวังของผมตอนนี้เนี่ยไปดูที่ปรับการปรับ Resonance ของธาตุหินใหม่เลยครับ แล้วก็ไอตัวโล่ Zhongli ที่บอกว่า not stack เนี่ย ถ้าเขาหมายถึงแค่ไม่ stack กับโล่ของตัวเขาเองในโหมด Co-op อันนี้ผมโอเคนะครับ เพราะว่ามันจะไป stack กับตามข่าวเดิมที่ว่าจะปรับ Resonance หินเป็นอีกฝ่ายเนี่ยจะโดน debuff ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ ในส่วนของ debuff ธาตุหิน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย Zhongli ก็จะ debuff ธาตุอื่นได้ดี debuff Physical ได้ดี แต่อยู่กับหินจะดีที่สุด เพราะมัน debuff ได้สองทาง แต่เสร็จแล้วผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันแก้ปัญหาเรื่องการเก็บ Energy ของเขาได้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าณตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่าสกิล E ของเขาเนี่ยมันคืน Energy ช้ามากๆ แล้วไอ้ปัญหาในข้อที่ สาม ที่เขาพูดเอาไว้เมื่อสักครู่ว่า in single player mode Zhongli ปึ๊บปึ๊บอืมไม่รู้สิครับ คือเข้าใจนะครับเรื่อง resonance ที่มันทำ damage ได้น้อยเนี่ย แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขา spam Q ได้ไวขึ้นหรือเก็บ energy ไวขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยเขาจะกลายเป็น debuffer แล้วก็เป็น shield support ที่ ปลอดภัยขึ้นนิดนึง แล้วก็ช่วยทำ damage ในทีมเพิ่มขึ้น แต่ดูเหมือนเขาจะไม่คิดแก้ปัญหาเรื่องการเติม Energy ของ Zhongli เลยนะครับ รวมถึงปัญหาที่ว่าโล่ของเขาตอนนี้เนี่ยมันเริ่มไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดเท่าไหร่ เพราะยังไงเขายังไม่ได้ปรับ Cast Time เรายังโดน damage อยู่ ถึงผมจะโอเคนะครับ ถ้าเกิดมันโดนตีแล้วไม่ปลิวอย่างที่เขาบอกครั้งที่แล้วเนี่ย แต่มันจะเสียเรื่อง ดี พี เอส Up Time แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Resist ตรงนี้เนี่ย จริงๆมันก็ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าในเรื่องของ Damage Output ถ้าเกิดเราเอาตัว Zhongli ออกไปเลยเนี่ย เราใส่ Healer ที่เป็นตามธาตุที่เราจะเอามาชงธาตุแทนเนี่ย มันจะไม่ boost damage ได้แรงกว่าหรอ เพราะยังไงเรามีเซต Artifact ลมที่ลดต้านธาตุได้อยู่แล้ว ซึ่งผมก็หวังว่าตัว End Game Content เนี่ย มันจะทำให้ Zhongli เนี่ยได้แสดงศักยภาพหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ยังบังคับให้ต้องเล่น Geo สองคนอยู่ดี ถ้าเกิดเราจะใช้ skill heal ของ Zhongli เพราะไม่งั้น Zhongli ก็จะมีแต่โล่แล้วก็ตัว debuff สุดท้ายก็ทำ damage ไม่ได้จากตัวเองอยู่ดี <laughs> เอ่อแต่แต่ก็นั่นแหละครับ role ของเขาเนี่ยคือ support อันนี้ผมเข้าใจ เขาก็เลยอยากจะให้บิวตัว Zhongli เนี่ยมาเป็น support ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงเดี๋ยวรอเขาปรับก่อนแล้วกันครับ วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆตามที่ตัวมิโฮโยประกาศแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ
SAN Danchou.